พร้อมส่งนะครับสำหรับเครื่องนี้ อินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ ตัวสีแดงๆ รุ่น VM2-5KW นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟแบต 48 โวลต์นะครับ 5,000 วัตต์ MPPT ชาร์จนะครับ เริ่มต้นที่ 120 จนถึง 450 นะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าด้านแผงกระพริบอยู่นะครับ เลื่อนดูนะครับ มี 98 เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเข้าไปนะครับ ว่ากี่โวลต์มันถึงจะทำการชาร์จนะครับ เพิ่มเข้าไปที่ 100 นะครับ หลายๆท่านที่ซื้ออินเวอร์เตอร์ไฮบริดแบบนี้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าขาวหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ สีเทาสีเงิน สีน้ำเงินนะครับ ต้องดูฉลากด้านข้างเครื่องดีๆนะครับว่าระบบต้องการแผงโซลาร์เซลล์กี่แอมป์กี่โวลต์นะครับ ไม่เกินเท่าไหร่ ไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับนะข้างเครื่องบอก 120 โวลต์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็ยังไม่ทำงานเห็นไหมครับ ผมจะเพิ่มแรงดันเข้าไปนะครับ ถ้าระบบ charger เริ่มทำงานจะมีเสียงเตือนนะครับ 130 โวลต์แล้ว แผงโซลาร์เซลล์ยังกระพริบอยู่นะครับ อ้าว 140 นี่นะครับก็ยังกระพริบอยู่นะครับ 150 จะเห็นว่า 150 นะครับ แผงเริ่มนิ่งแล้วนะครับ นี่มีเสียงเตือนแล้วนะครับ แล้วก็ทำการชาร์จนะครับ ชาร์จลงแบตแล้วก็จ่ายให้โหลด เครื่องแบบนี้นะครับ การตั้งค่าจะเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้คุณลูกค้าตั้งมาแบบนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรนะครับ เดี๋ยวขอตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เป็น TEP นะครับ ถ้าตั้งโหมด 19 เป็น TEP ก็แปลว่า เรา เลื่อนหน้าจอไปจุดไหนนะครับ มันก็จะค้างที่จุดนั้นนะครับ แผง 147 2 ชาร์จเข้าที่ 2.4 แอมป์นะครับ ตอนนี้ดึงโหลดที่ 5% นะครับ ผมจะเพิ่มโหลดเป็น 1,000 วัตต์ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ 1,150 วัตต์ พัดลมทำงานนะครับ ตัวนี้ก็ได้ทำความสะอาดพัดลมแล้วเหมือนใหม่นะครับ ก็พร้อมส่งให้คุณลูกค้า ได้เอาไปใช้งาน ก็มาสาธิตให้ดูนะครับว่าใครที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ต่ำกว่า 150 นะครับ ระบบ charger อาจจะไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้า เริ่มต้นที่ 120 นะครับ ถ้าทำ2 string ก็น่าจะทำงานอยู่นะครับ อันนี้ผมใช้ switching ในการทดสอบนะครับ อาจจะไม่เป๊ะเท่าแผงจริง ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ